นะ
ศูนย์อพยพ
ศูนย์อพยพ อย่าเล่นบ้าๆเชียวนะ
อย่าเล่นบ้าๆเชียว
ว่าตัวข้านั้นทั้งแข็งแกร่งแล้วก็โหดเหี้ยมไร้ปราณีมากด้วย เอาละ
ร่างกายขยับหน่อยได้ไหมบ้าชะมัด
ต้องมากกว่านี้ช่วยทำให้ข้ารู้สึกมากกว่านี้ที
ใครก็ได้ขอแค่ใครสักคน จะเป็นพระเจ้าหรืออสูรก็ได้
ด้วยความเครียดแค้นชิงชังของพวกเจ้าจงมอบความหฤหรรษ์แห่งการเหยียบย่ำให้ข้า
ขอร้องละใครก็ได้จะหยุดไอ้มังกรบ้านี่ที ข้าจะมุ่งสมาธิไปที่การรักษาคนผู้นี้ แบบนี้ไม่เป็นไรนะ
เอาเลย ขอแค่ช่วยเขาให้ได้ค่ะ โครน่ะเป็นเพื่อนของพวกเรา นี่เจ้ามังกรทมิฬ อย่ามาทำกลางแถวนี้นักเลย
ใครอ่ะ
เออเออคือคือคือข้านะ ใช่แล้วข้าคือนักผจญภัยที่ผ่านมากรีทาโร่
กรีทาโร่ไม่ธรรมดาเลยนะ ออร่าคนหล่อออกมาเต็มๆเลย
เขานั่นมันอะไรนะ
เอ๊ะ
ไอ้นี่นะมันก็แค่เครื่องประดับผม
โอ้ น่าอายจังเลยถึงจะเปลี่ยนร่างตามที่ จี ดี เอล บอกแต่ข้าไม่ถนัดเลยนะตอนแปลงร่างเป็นมนุษย์เนี่ย
แต่ก็เอาเถอะ ยังไงพวกข้าก็เป็นพวกเดียวกับพวกเจ้าโครไม่เป็นไรแน่นอนเจ้าหัวทองนั่นจีริจนตรอกช่วยรักษาอยู่
เรียกใครว่าจิริจนตรอกฮะแต่ยังไงก็จะรักษาให้ได้ หากศึกนี้
เต๋า
หา รู้ชื่อได้ยังไง
แถวนี้ไม่มีผู้บริสุทธิ์ใช่ไหม
ไม่มีนะ
งั้นก็อาละวาดได้เต็มที่ เฮ้ยเฮ้ย อย่ากลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้สิ ข้าได้ยินแล้วนะ เสียงหัวเราะของเจ้านะ มังกรทมิฬโลกอสูรอย่างเจ้าไม่มีทางจะพลัดหลงเข้ามาในโลกมนุษย์เองหรอก ช่างน่าสงสารจริงๆ เชะหรืออยากให้ข้าปลอบใจเจ้าดีล่ะ ผู้แข็งแกร่งย่อมอยู่รอดนั่นคือกฎแห่งโลกอสูร แต่เจ้ากลับเอากฎนั้นมาสอดแทรกที่โลกมนุษย์แห่งนี้ เหยียบย่ำเข้ามาในอาณาเขตของข้าไร้ทั้งศักดิ์ศรีและเกียรติ ก็แค่สัตว์เดรัจฉานที่หลุดจากโซ่ตรวนแล้วก็พล่านไปทั่วเท่านั้นเอง กล้าหัวเราะออกมาได้ยังไงกันนะ ทำเอาไม่อยากฆ่าเลย กลับไปโลกอสูรซะ เอาหางจุกตูดไปด้วย
มันมันบินไปแล้วเหรอเจ้านั่นน่ะ
โอ้ย เจ้าอสูรตนนี้ เจ้า ทั้งที่ข้า ทั้งที่ข้ากลายร่างเป็นเช่นนี้แล้วก็ยัง คงชี้เส้นทางในฐานะมังกรให้แก่ข้า ยังคง มอบเวลาให้แม้เพียงเพื่อจะหลีกหนีออกไป ขอบคุณมากแต่ข้าไม่หนีแน่นอนเพราะข้าไม่อาจหันหลังให้กับเพลิงอันพลุ่งพล่านนี้ได้แล้ว ไม่ว่าข้าจะมีชีวิตอยู่ หรือจะตายในฐานะมังกร
ร่ายเวทสองบท มหาเกลียวปืนใหญ่ประกายทมิฬ
ฐานะมังกรได้เออ
ตั้งแต่ผนึกถูกคลายออกมาก็ดูดซับพลังเวทได้มากทีเดียวแข็งแกร่งขึ้นแล้ว
หรืออาจจะสู้กับราชนิกูลอสูรไหวด้วย
งั้นก็แปลว่า ฝีมือของเราในตอนนี้ยังห่างไกลจากเด็กพรสวรรค์นั่นอยู่เยอะนะสิ ด้วยกันเถอะ
ขอโทษทีมาช้าไปหน่อย
ไม่เป็นไรแล้วโครล่ะ
ไม่มีปัญหาพ้นจุดวิกฤตแล้ว แต่พลังถูกใช้จนหมดสิ้น แทบจะขยับร่างกายไม่ไหว
การสนับสนุนพื้นดินเพียงพอแล้ว
เออตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คงแค่เอ่ยปากแทรกนิดหน่อยเท่านั้นเองละ
ไปกันเถอะ สู่เบื้องบนเมฆ